ทีนี้ครับ นี่ก็ พระบิดาหรือเหนือหัวพยายามจะคาดคั้นเอาความจริงแต่อยากสามารถที่จะให้ความจริงได้ไปฟังมาเธอละอายแต่ความจริงเธอก็ไม่ได้ผิดประเวณีแล้วไงทีนี้ต่อมาก็ผู้เป็นพระบิดาหรือองค์พระชนกนี่ต้องการยังไงพิจารณาตัวเองหรือพิสูจน์ความจริงต่อหน้าคณะกำนันหรือต่อหน้าบรรดาพระประยุรญาทั้งหลาย แล้วก็คือทำอัตนิบาตกรรมหรือก็ให้เจ้าหน้าที่แพทย์ฝ่ายอสัญญกรรมจัดการผ่าท้อง เอา ตัวมาหัวขนเนี่ยออกมาเพื่อฆ่าเสียแต่ว่า ฉันเองนะได้กราบทูลเหตุผลบอกว่าควรจะลี้ภัยมาสักชั่วคราวเลยพระธิดาจึงเลยมาอยู่ ที่ภูเขาภูมรกตนั่นโอ้นั่นเหรอภูมรกตต้องทีนี้ก็นั่นแหละยากันไปแล้ว อีฉันเองนี้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องมดหมอก็พอสมควรน่ะ นี่เป็นหมอชี ก็เป็นแพทย์นะอ๋อครับ โยตูนน่ะแสดงไม่ใช่หรอฮะเขาว่านี่กันเชียว ว่าหมอความหรือมั้งควังนี่ ทีนี้จากนั้นมาก็เราได้ไปอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันส่วนดิฉันก็พยายามบำเพ็ญตนให้มีความสงบคือได้บวชชีอยู่ในร่มของผ้าขาวส่วนตัวของเธอก็รักษาศีลปฏิบัติธรรมจนกระทั่งถึงกำหนด จะคลอดฉันก็เลยใช้วิชาที่ศึกษามาผ่าตัดอ๋อถ้าวันนั้นเด็กนั้นไม่ได้ออกทาง ข้างโครงถ้าวันนั้นออกทางข้างคุกไม่ใช่ออก <laughs> ค่ะ อ๋อทีนี้ด้วยเหตุนี้เธอมีปมด้อยเลยตัดสินใจจะหาทางออกดังกล่าวพอดีพ่อนารายณ์ได้มาช่วยเอาไว้ นับว่าเป็นบุญหลังอย่างหลงเหลืออยู่เจ้านูก็ยืนไม่ใช่ห้ามเร่งมาก้าวเปล่ากางเกง ไปยืนโชว์หุ่นอยู่ หุ่นผีนี่โชว์ เอาเถอะนะไหนๆก็ช่วยมาแล้วในเบื้องต้นขอให้ช่วยในท่ามกลางและช่วยถึงที่สุดเถอะนะเอ๊ะใช่ช่วยยังไงช่วยหน่อยเถอะ นี่มัดซีมานี่สิแหมงานในว่าเด็ดสวย very beautiful แม่งที่บอดที่อย่างบัดเจียวภาษาอังกฤษติดอีอยู่เลยเปรต แม่ฉันต้องขอบใจ เป็นคนที่อยู่วัดเหรอคะฮะหม่อมฉันอยู่วัด ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุกขึ้นมานั่งตามสบายไม่ต้องคุกเข่าอย่างนั้นหรอกแต่ว่าหม่อมฉันเป็นพระสกนิกรจะไม่จะต้องแสดงความจงรักภักดีไม่ต้องละค่ะตำแหน่งพระธิดาฟ้าหญิงน่ะมันอดีตเวลานี้ฉันไม่ผิดอะไรกับคุณยืนอยู่บนพื้นผิวดินเดียวกันนะ อย่าได้คิดว่าอยู่ในสถานภาพฉันอย่าคิดว่าฉันอยู่ในสถานภาพ ที่เหนือกว่าคุณเลยนะคะเดี๋ยวจะเกิดมีช่องว่างระหว่างเรา โอ้ พระเจ้าค่ะ ต่อจากนี้ไปนะจะต้องเป็นหนี้บุญคุณคุณแย่แล้วสิอย่าคิดถึงเรื่องหนี้บุญคุณเลยพระเจ้าค่ะหม่อมฉันทำลงไปก็มันทำโดยหน้าที่ของมนุษยธรรม มนุษย์น่ะย่อมมีสัญชาตญาณเมื่อเห็นเพื่อนมนุษย์กำลังมีภัยก็มนุษย์จะต้องช่วยเหลือนะจะต้องตั้งอยู่ในความเมตตากรุณานี่คือลักษณะของมนุษย์ย่อมไม่นิ่งดูดาย อ๋อจ้ะเธอจิตใจสูงมากนะนาราย นี่ดูลูกฉันสิสงสารเขาไหมน่าสงสาร เด็กน้อยนี่เหลือเกินค่ะ อาชีคะทำยังไงคะอย่างนี้ก็แล้วกันอาชีช่วยคุณก็หน่อยนะคะไหนๆก็ช่วยแล้วในเบื้องต้นก็อยากจะให้ช่วยเหลือในท่ามกลางได้ให้ถึงในที่สุดคืออยากจะขอร้องว่า ให้นารายณ์นะช่วยเป็นพ่อของเด็กนี้ได้ไหม ฮะ ตายจริงเหงื่อแตกหน้าซีดเถียวอันใส่พี่เท่งเอาตาเอาตา กองเชียร์ไอ้นี่กันดิเอาตาเอาตาแม่มันช่วย อ๋อนี่พี่เท่งอะพี่เท่งคิดยังไงนะอี แต่แม่ จากข้อนี้ ไม่หรอกให้เป็นคนอื่นเถอะ ไม่ใช่เอ็นอะไรมันหรอกเอ็นอะไรมันทำอะไรลงไปช่วยเหลือใครอะไรลงไปเนี่ยไม่เคยหวังผลสะท้อนอย่างทำบุญให้ทานก็เหมือนกันไม่เคยอธิษฐานใจไม่เคยนึกว่าเอาบุญ เอาไว้พี่เท่งเหรออ๋อนี่พี่เท่งทำอะไรกับใครไว้สักอย่างพี่เท่งจะต้องเล็งถึงผลสะท้อนใช่ไหม คิดอย่างนั้นใช่ไหม ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก แม่มันสวยพูดออกมาได้เสียแรงอยู่สาวไว้ใจนะยกให้เป็นพี่เบิ้มพี่ใหญ่ โอ้เราอยู่ปากเรากู ได้แตกเลือดก่อน เราปล้ำกูยอมรับแล้วว่าเรื่องเงินมันดีต่างประเทศแต่ว่าเรื่องนี้อะไรนี่จุดบอดมันโอ้ยนา10ติดมาไปติดเท11น่าคิดเหมือนกันคืออย่างนี้ยังให้กระผมนะฮะอาชีต้องก้าวกายเลยเพราะว่าถ้าหากว่ากระผมรับเป็นพ่อเด็กนั่นก็หมายความว่ากระผมนี้กับพระธิดานั้นจะอยู่ในสถานะ ก็บอกเลยนะคะอาชีบอกว่าดิฉันไม่รังเกียจโอ้พระธิดาเขาไม่รังเกียจเลยเนี่ยพระธิดาไม่รังเกียจแต่โดยเฉพาะหม่อมฉันสิฮะพระธิดาหม่อมฉันจะทำตัวอย่างไร ก้าวก่ายไม่ได้หรอกนะละลาบละล้วงล่วงละเมิดไม่ได้แต่ว่าฉันไม่ถือหรอกคว้างบักเราที่ผมไม่ได้แตกเลือดตอนนี้นี่ถ้าเป็นก้อยกูแม่ข้าวเคี้ยใจตุ้นรัด ใช่ คิดได้ไหมวันเราถ้าข้าวเคี้ยใจตุ้นเหมือนเจียมเนี่ยที่พันไม่ได้แตกหรอก ไปในช่วงไปไหนไปธุระ คืออย่างนี้ถ้าว่าเธอไม่ช่วยเหลือเขาบางทีน่ะพระธิดาไม่อาจสามารถที่จะลบล้างปมด้อยนั้นได้แต่ไหนก็ช่วยแล้ว แต่ถ้าหากว่ากระผมรับเป็นแต่เพียงพ่อเด็กนั้นจะไม่ก้าวก่ายเกี่ยวกับสถาบันแม่เขา ลองพูดกับพระธิดาดูว่าเขาจะตกลงไหม รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัวซะจริงเชียวนี่เขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่าจะเป็นพ่อของลูกแต่จะไม่มีอะไรกับแม่ลูกอย่างเงี้ยนะพระธิดาจะว่าอย่างไร แล้วแต่เขาสิเขาจะไม่นึกไม่คิดก็ตามแต่เมื่อเขาเป็นพ่อของลูกเราอะนะคะอาชีจ้ะ ตกลงนะตกลงว่าจะรับเป็นพ่อตกลงนะแต่เมื่อรับว่าเป็นพ่อแล้วก็ผมจะต้องนำไปเลี้ยงของผมเอง
อะไรนี่นับเบลอก็เลยนะแม่มันตั้งใจทำเช้าอาจารย์โลกป่าประโยชน์แต่สวนกำไบอาจารย์แต่รับโทใส่แข่งมันก็นะ
โอ้ยจะมีความสามารถจะเลี้ยงเหรอเปล่าผมจะนำไปให้หลวงปู่ทองแดงเลี้ยง
นำเว้นไปแกนู่เรา แกนู่คิดว่าเว้นมันก็มันวันทอนนึงแล้ว ฮะแล้วก็กูแรงนะไม่โทกไม่โทกร้อยใหญ่เราแล้วปิดไปเลยตั้งแต่
เอาเถอะนะมันจะมีความสามารถครับมีความสามารถ พระธิดาตกลงแล้วล่ะค่ะถ้างั้นจงรับลูกเอาไปเถอะนะ รับไปเถอะนะเอาเถอะนะลูกนะจ๋าตอนที่นี้ไปลูกจะไม่มีปมด้อยอีกต่อไปแล้วต่อทีนี้ไอ้คำที่ว่าลูกไม่มีพ่อน่ะ ไม่มีแล้วลูกต่อแต่นี้ลูกน่ะจะได้มีพ่อกับเขาลูกมีทั้งพ่อลูกมีทั้งแม่ ฉันภูมิใจมากที่คุณเป็นพ่อลูกฉัน
ร้อนร้อนหนาวหนาวขึ้นแล้วต้องแลกเป็นมือเย็นตึงชอบ
รับไปเถอะจ้ะ พระธิดาไปเถอะนะลูกขวัญเอ้ยขวัญจงอยู่กับเนื้อกับตัวจงไปอยู่กับพ่อเถอะนะแต่หม่อมฉันจะต้องนำไปเลี้ยงของหม่อมฉันเองแล้วก็ในระหว่างหรือในระยะหม่อมฉันเลี้ยงเนี่ยห้ามไม่ให้ธิดาน่ะไปเยี่ยมลูกบ่อยนักนะจะพยายามปิดเอาไว้ว่าแม่อยู่ที่ไหนก็จะไม่บอกนึกถึงเด็กนี้แล้วก็รู้สึกว่านึกถึงชีวิตภูมิหลังของหม่อมฉันเพราะหม่อมฉันไม่มีเขาไม่มีแต่เพียงพ่อแต่หม่อมฉันไม่มีทั้งสองอย่างไม่มีทั้งพ่อไม่มีแม่เดี๋ยวก่อนฮะอาชีก่อนอื่นถ้าหากว่าอาชีนะช่วยเหลือกับผมหน่อยได้ไหมฮะให้ช่วยเหลือยังไงล่ะช่วยเหลือช่วยสืบเรื่องแม่ผมอ้าวเรื่องแม่นะอาชีจะรับรองเองว่าจะสืบให้ขอให้พ่อหลานชายน่ะจงรับเด็กนั้นไปเถิดนะครับครับ
แล้วเมื่อเราเป็นบิดา มีกล้องทารก แล้วเอื้อมมือยก บุตรนันเรียนฟ้าเสียงขวาลันคำรามกันทราบข้าว ไอ้เทงมาได้แล้ว เฮ้ยไม่รู้ทีแรก
อะไรนะทำไมแปลกเหลือเกิน พายุมาหน้าแล้ว
เทงมาเดี๋ยวเทงช่วยตาช่วยตาช่วยตา ว่าป้ายเทงได้แล้ว ช่วยนะดองมาดิดองดอง ดองก็ดองมาวิ่งดิ ขวาป้ายเทงได้แล้ว แม่แม่ เพื่อนไม่น่าเลย ใช่เอา นึกว่าป้ามึงมาอย่ามาตกใจดอก กูไม่ได้เดี๋ยวก็เพราะว่านะกูแพ้มันกูก็มอเด่นเลย แม่ไอ้ไรผัดปลือปะวายนูรับโลกเท่านั้นเลย กว่ามันโยได้น้อยนะมันบ้าย่ออยู่น้อยกินแล้วแต่แรงเมื่อนี้นี่คว้ามาพลือหรอกเนี่ยรถใจมันไม่พาดอกพามึงนั่นที่มาพาหยอดโน้ตไปดีวะ มันโกรธหยอดโน้ตว่าโกรธมึงด้วยอะโกรธใช่โกรธว่าหยอดโน้ตจีน่ามัน มึงมันไม่พาดอกโอ้มันแปลกกว่าที่ เมื่อเสียงกว่าลันกำลังซ้ำค่ะคว้านลงมาเปรียงเปรียงเสียงสุนีควันหาแก้วตบตอก สร้างพอลูก เป็นในเม็ดไม้สำคัญ
โอ้แปลกจริงนะคะอาชี
เมื่อว่าหน้าแก้วมันตอบตองในร่องพอลูก เหมือนพอปลูก ความรักนี่ไว้เป็นสักขี ผู้อื่นยืนอยู่ไกลแต่ไม่มีอีกว่าหน้านี่ แจ้งชัดแต่มันอัศจรรย์
เห็นไหมแสดงว่าฟ้าดินย่อมรับทราบถึงความเป็นพ่อเป็นลูกระหว่างไอ้หมูมันกับคุณน่ะ
ลาก่อนจ้ะ
ค่ะ
กราบลาฮะอาชี
อ้าวคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเถอะนะ
ไปกันเถอะ
แหมฉันคิดถึงลูกฉันแย่เลยชอบอ่ะฮะ
ครับ คิดถึงโลกกันต้องคิดถึงใครด้วยไม่ทราบครับ
ก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่
นอกจากพ่อแม่แล้ว
คิดถึงคนที่เลี้ยงลูกฉัน
<laughs> ไอ้โลกมาว่าแต่กู
ก็เป็นคนดีนะ
ไม่ทราบ
ทำไมจึงพูดกระโชกกระชากอย่างนั้นน่ะฮะตีว่างๆนะที่ต้องไปเยี่ยมบ้างล่ะวัดช่องเพี้ยนอยู่ไกลไหมฮะ
ถ้าว่านับระยะทางแล้วถ้าว่า3 กรัมครึ่ง งั้นมันสร้างกุ้งดอก
โอ้ แหมเขาเป็นคนรักเด็กนะ
เอาชอบกับเด็กครับเด็กตามมาเที่ยวในสำนักในวัดแล้วแม่เอ้ยโอมจูบเราว่าเราด่างเราจะหลกเคยชอบเด็ก แต่ว่าไม่ได้เด็กที่แต่ไม่ปลือได้โลก้อนได้เมีย
พูดอะไรก็ไม่
น่าเด็กว่าหลงจุ่มปัวยาวันนั่น ก็โทษครับน้องนี้
ค่ะขอบคุณมากที่เรียกน้องกันเองนะคะ
กลับกันเอง
ดิฉันชื่อมัตซีค่ะ
อ๋อ มัตซี่
มัตซี่นี่
เมียประเวศสั้นโคกไม่ใช่ครับ ประเวศสั้นโคกกันติดไอ้กันน่าจะเรียกไปกับจูดต้อย
อะไรไม่รู้เละเทะใหญ่แล้ว
อ๋อครับผมจำปิดซะปะนั้น
นะคะ
ครับ
จะไปเยี่ยมลูกบ้างคงไม่ไรแหละนะ
ครับเดี๋ยวผมวาดแผนที่ให้ โรไหมครับวาดเป็น
อะไรไม่รู้กลม
กลมกลมเปล่ายาวๆอ้อย
เลยไม่รู้เรื่องเลยดีนะคะอาชีคะ ยินขอบอกอาชีตรงๆค่ะว่าทันทีที่ได้เห็นหน้าเขาเขาเป็นคนหน้าเศร้าๆซึมๆเป็นบุคคลน่าสงสารรู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัว
หน้าไม่
เป็นคนทะเยอทะยานค่าคนเนี่ยนะอาชีถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในฐานะใดก็ตามแต่ค่าของคน
เกียรติ
ชื่อเสียง
ฐานะความร่ำรวยไม่ใช่เกณฑ์ที่เราจะเอามาตัดสินไม่ใช่เป็นเครื่องวัดคน
เครื่องวัดคนที่แท้จริงคือคุณธรรมนะฮะ ธิดาเข้าใจถูกต้อง
แต่ใจ
<laughs>
อะไรนะมามีน้ำ โอ้แม่มาแล้วโลกไม่สนใจคนเรากินแล้วเขาเลี้ยงมาถึงวันนั้นแล้วไม่ใช่ตอดป้านออกวันนั้น พูดนุ่นก็กันแล้วกินแล้วกันกินแล้วแบบนี้เอาแต่โลกไม่เอาแม่มันแล้วร้อยร้อย ไปอันลาวอันนี้ปรำกินแล้วแบบนี้อันตอนนี้พาราที่รับผิดชอบเขาพาโลกไปเลี้ยงทีนี้เลี้ยงอย่างดี อันโลกส่งให้เรียนนะ โลกมันเรียนหนังสือแหมมันอยาก ไร ใช่หรอ เทงแรงก่อยแปลก็ผักเดียว มึงให้กูโลกต้องเรียนอย่างดีโลกให้เรียนหนังสือแม่มันอยากมึงว่าปลือเดียว มึงว่าปลืออ๋อมันอยู่ในกรอจริงกู แล้วกูว่าปลือมึงว่าโลกให้เรียนหนังสือแม่มันอยากนั้นมึงว่าปลือนี่ อ๋อแล้วมึงไปต่อเขาใส่หรอ ผมรอได้หน่อยที่เดียวนั่นนะแบบนั้นได้แต่ว่าไม่รู้จักเว้นวรรคเว้นตอนมาแล้ว มันคุยกันเข้ากันเลยความหมายมันเปลี่ยนไป เข้ากันเลยความหมายเปลี่ยน กว้างไปได้โชว์สุดแล้วอู้มึงกว้างกับมึงอู้มึงอุบาทกับมึงกว้างกับอุบาทก็ได้ มันอยู่แต่อู้มึงดอก เรื่องอยู่แต่อู้คนกว้างดอก ว่าหรือว่าคือคำว่าแม่มันหยัดนี่กูคำติดปากแม่มันหยัดไม่ได้เท่าใจจริงกูว่าเพื่อนโลกมันต้องเรียนหนังสือตอนนู้นแม่มันหยัด ดำเลยจ้ะ โอ้แรงกับมันเลยแล้วโอมหนกจูบหวานรอดอ้วนหนกดูไปเลย
ลูกนะลูกของพ่อต่อแต่นี้ไปนะลูกพ่อจะเลี้ยงอย่างดีให้ลูกเป็นเด็กที่มีความอดทนมีความอดกลั้น ให้เป็นเด็กที่มีคุณธรรมเป็นผู้ที่มีความเสียสละ
โอ้แล้วนี่ก็เรียกว่าอะไรแล้วก็เรียกว่านกเอ๋ยนกตัวเวาไข่ไว้แม่กาควักแม่กาก็หลงรักนึกว่าลูกในอุทรไปครับเอาเหยื่อมาป้อนนี่นะไม่พิษแต่กับกาเลี้ยงลูกนกตัวเวา
พูดอะไรอีกอ่ะ ไม่ชอบพูดซะจริงเชียว เห็นแก่ตัวพูดอย่างนั้นอ่ะ
พอโลกอ่อนก็ดอนโด กี้ยาพิษ เรียนฝั่งพ้นกี้ยาพอเนี่ยมันว่า พอโลกอ่อนก็ดอนว่าเนี่ย
เอาครับเดี๋ยวพอจะนำลูกเดินไปเนี่ยก็คงจะเป็นระยะทางห่างไกลตะขี่ช้างไป
เพื่อนก็พาเก้รถเก้พาเก้รถบัสอนุมันเก้ช้าง แม่
น่าไรเห็นว่ากว่าเปรียบ อ๋อกว่ามันเนี่ยไป ยกเด็กชายอุ้มผ้ากระเซ็มสั้น ส่งเสียงร้องกองปาง พระราวัน เจ้าจะสั่นเพื่อผู้วิ่งชูง่วง มาไรจนขึ้นขอไม่รอแรงบังคับช้างเพื่อปลายก็ให้อ้วง จับทันพระนารายไม่เอาดวงวัดข้องล่วงพอครูผู้ทองแดง พอผู้ทองแดง วัดข้องล่วงพอครู ผู้ทองแดง
นารายณ์ก้าววันวาฤดีผาบุตรนี่นะ นารายณ์ ก้าววันวาฤดีผาบุตรขึ้นมงกุฎคอกวาก ปากตะแลง นี่ลูกพ่อมชื่อแต่วันปัวมันอย่างแดง ช่วยจัดแจงให้จบนี่การอบรม เงินทองพ่อมาเอาไหม ตั้งของใจยุกยาตลอดตั้งป้าหนุ่ม ผมมีงานต้องทำนี่นะเพื่อสังคม หมอแป้งนมแล้วทั้งหน้าไม่จะลาไป เดี๋ยวก่อน ไอ้ไรวะ ไอ้ไรเด็กนี่โลกใครเอาเจ้ามาแต่ไหนเด็ก เพื่อโลกที่จะไปซื้อเรื่องแม่ของเจ้านั้นยังหรอกฮะยังไม่รู้ข่าวคราวแต่อย่างใด ยังไม่รู้ข่าวยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ แล้วนี่เด็กนี่โลกใครลูกผม โลกปั่นปลือโลกแบบไหนไม่แรงโอ้ยการบอกเราแรงกัน แรงอ่ะ คือไม่ต้องไปแรงหรอก คือว่า ผมมีลูกมาแล้วมีลูกอ๋อ นี่จะบอกว่าอาทิตย์นึงจะกลับมาครั้งนึงนี่ไปตั้ง2 อาทิตย์พอรับมาถึงลงแต่รุ่นได้ลูกมาด้วย กูบอกมึงแล้วว่าในดวงชะตาในชีวิตมึงระวังอยู่ในวัยเบญจเพสนี่ห้ามแม่เจ้ามีรักมีใครไอ้เรื่องรักเรื่องใครเรื่องต่างๆนี่บอกแล้วว่าดวงชะตาของเจ้านี่ชีวิตคนนี่มันไหลมันกระแสน้ำมันคอยไหลไปปะทะ ไหลไปสัมผัสตัวเองนี่เจ้า ไปได้ ลูกได้เมียมานี่อะไรเมียอะไรฮะ ไม่รู้เรื่อง การมีลูกมันต้องมีเมียมันต้องมีการสมสู้กันต้องแต่งงาน แล้วว่าแต่ว่าแม่เด็กนี่คือใครโอ้เขาเป็นคนสูงมากเขาอยู่ในวงของกษัตริย์เขาเป็นพระธิดาของกษัตริย์อ๋อ
แม่ใส่แต่มึงแหละลาบละล่วงวันนั้นน่ะลูกเดี๋ยวก่อนหลวงปู่ยังไม่เข้าใจเราพูดในคนละอย่างเนี่ยแม่เขาน่ะกำลังจะผูกคอทีนี้ผมก็ไปช่วยเอาไว้ทันเวลาพอดีพอช่วยเธอรอดปลอดภัยสักครู่หนึ่งเท่านั้นน่ะแม่ชีคนหนึ่งก็นำเด็กเนี้ยมาบอกว่านี่เป็นลูกของพระธิดาพระหญิงผู้นั้นน่ะหล่อนชื่อว่าพระหญิงมัตสีเป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงรามโรจน์พระนางเจ้าสุรนารีแห่งราชอาณาจักรภูพิง เกิดมีท้องขึ้นมาโดยที่ไม่มีสามีหรือไม่มี หรือไม่ได้มีการสมสู่ว่างั้นแหละ เลยเกิดมีปมด้อยก็ หนีมาอยู่ที่ในป่าจนกระทั่งว่าได้ให้ชีวิตเด็กคนนี้อ๋อไม่ความว่ามีลูกนี่โดยไม่มีผัว ฉะนั้นเธอก็มีปมด้อยจึงเลยแม่ชีนั้นน่ะ ขอร้องแล้วก็แม่ชีเองนั้นบอกว่าจะรับหน้าที่สืบแม่ให้กับผม และให้ผมนั้นรับเป็นพ่อเด็กนี้โดยที่ผมไม่เกี่ยวข้องเรื่องแม่เขาอ๋อ เพื่อต้องการอย่างไงปฏิดาฟ้าหญิงน่ะต้องมีปมด้อยอีกต่อไปก็หลวงพ่อสั่งแล้วใช่ไหมฮะหลวงปู่สั่งแล้วใช่ไหมฮะบอกว่ายังไงซะก็ลูกเอ๋ย ทำความดีได้นะเมื่อมีโอกาสทำความดีแล้วจงทำเถิดนะจงอย่าเป็นคนดูได้ที่ผมทำความดีแล้วเพื่อถ่ายชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งให้รอดชีวิตอยู่ในโลกนี้นะโดยการรับเป็นพ่อของเด็กเนี่ยเพราะงั้นนะหลวงปู่ช่วยเลี้ยงด้วยนะอ๋อวันนั่นดอกก็ ส่วนผมนั้นจะเป็นจะต้องไปทำงานเพื่อสังคมแล้วก็สำหรับเงินทองต่างๆนั้นจะไม่ขาดตกบกพร่องนะฝากไปด้วยอ๋อ เจ้าใจบุญสุนทานหนึ่งอย่างนี้แม้ถึงกับว่ายอมรับรู้ก็มาเลี้ยงเอาไว้แต่เจ้าคิดว่านี่รู้ของเจ้าแหละก็ให้เด็กนี่เรียกพอฉะนั้นนะเป็นกุศลในโลกแต่อย่างนั้นนะครับลาก่อนนะ ไปกันครับ นี่ในความจริงจะไม่ไหนเองใจตัว ไอ้นี่อารมณ์เปลี่ยนไปแล้วใจบันเรือมันขึ้นอ้ออยู่แบบนี้ มันไม่รู้ว่ากลางคืนกลางแรมเรา <laughs> มันไปแรงกับน้องนาไรมันบอกว่าเอาโลกแล้วใช่ไม่เอาแม่มันแรงแบบนี้น้องนาไรว่าต้องรับคำโกรธแต่เถียด เพราะว่าคนไหนเทงก้นมันวิบวับ คิดเลยว่าแบบนั้น มันไม่คงแสนคงว่า ไอ้ของแสนคนว่าปลือคนไหนเทงนั่นจัวปลือคนไหนเทงไอ้คนฉลาด ไม่ฉลาดแล้วก็ให้เป็นประธานรัฐสภาอ๋อไอ้โน่บุญเทงทองสวัสดิ์ดอก ไอ้นี่ไอ้เทงเนี่ยเทงเพลงแตกนี่ คิดแล้วแบบนั้นแต่ว่าคนอย่างไอ้เทงอารมณ์ควบคุมไม่โยคิดแล้วไม่ควรก้าวไกลก็จริงไหมอาจารย์กับเรื่องของเขาวันนั้นนะเรื่องน้องนายไร่หน่อยก้าวไกลก็ใช่กูไม่ชอบนู่นเลยคนเดียวเรียกว่ายกต้นก้มทานมาแลงเอาความดีเข้าข้างตัวเองแล้วไปใส่ตัวได้คนอื่นไม่โหดนะกัน แหมเอ้ยโลกก็อยู่ที่นี่แต่อย่างนั้นเดี๋ยวไปพูดดี ไก่เน็กกันแล้วมันนึกรักหาเนี่ยแล้วเรียกว่าเรื่องกามเรื่องกิเลสนี่ทำใจนี่ไปถึงไหนมันนี่ไม่ผ่อนลงเลยแต่มันยังไล่ล่ามตามมาถึง เรียกว่าเรายังไม่หมดกิเลสเมื่อเรายังรักยังสงสารอยู่เลย ตัดยังไม่ได้ เดี๋ยวจะไปพูดเปรใส่แล้วไปในข้างนอกก็ว่าพอทานนั้นลูกอ่อนเดียนเม
ไหว้หลวงปู่แล้วผู้เฒ่าก็อยู่ความกุดแต่มันสุดไว้ห้องนางสงสัย หยอกเด็กหน่อยหน้าตาดี พอเด็กนี้มันคือใคร กลับก้าวในซาลา นี่คอยอุ้มพากูมัน เมื่อไรกลับมาถึงเส้นกูอาก้าวอาลานางชีนี่มาถึงเวียน อำลาทั้งสองคนรีบหล่นลานนำบริวารโดยด่วน ขอแนะในจวนชาติใจ นำบริวารโดยด่วน
อะไรที่ขาดหินอะไร